สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการใช้ลูกสูบยางแดงนะคะ ก็คือกรณีที่เราจะใช้ลูกสูบยางแดงในการดูดเสมหะนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในกรณีที่ มีอาการเปลี่ยนแปลง เด็กมีหวัดนะคะ ไม่สบายมีน้ำมูก หรือในกรณีที่เด็กสูดสำลักนมอะค่ะ แล้วก็ทำให้มีเสมหะในจมูก ก็เราจะต้องใช้นะคะ ลูกสูบยางแดงดูดเพื่อช่วยเบื้องต้นนะคะ ก็ลูกสูบยางแดงนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ผลิตจากยางธรรมชาติค่ะ จะมีลักษณะที่นิ่มนะคะ ปลายจะเป็นแบบนี้แล้วก็เนื้อสัมผัสนิ่มนะคะ ไม่ทำร้าย จมูกหรือในคอของทารกค่ะ ก็วิธีการใช้งานนะคะ ลูกสูบยางแดงจะเป็นระบบสูญญากาศ ก็คือเวลาใช้นะคะ ต้องบีบให้แฟบลงแบบนี้นะคะ แล้วค่อยดูดเสมหะขึ้นค่ะ ก็ถ้าเราจะใช้กับทารกนะคะ ก็คือต้องจับทารกนอนตะแคงข้าง ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ลูกสูบยางแดงบีบให้แฟบอะค่ะ แล้วก็ดูด ดูดที่จมูกนะคะ สอดเข้าไปเบาๆค่ะ แล้วก็ดูดออกมาได้ได้เสมหะออกมาก็บีบทิ้งนะคะ บีบทิ้งลงในถังขยะหรือในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ดูดอีกข้างหนึ่งก็คือต้องบีบลูกสูบยางแดง แล้วก็สอดเข้าไปในจมูกเบาๆนะคะ แล้วก็ดูดอีกหนึ่งข้าง ก็จะได้เสมหะนะคะ ออกมาก็บีบทิ้ง แล้วก็สามารถที่จะดูดในปากได้นะคะ ก็ดูเสมหะค่ะ แล้วก็ดูดขึ้นมา แล้วก็บีบทิ้งลงในถังขยะหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ดูว่าเด็กอะค่ะยังมีเสมหะอยู่ไหม มีอาการหน้าเขียวหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวนะคะ ก็รีบพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ แล้วก็ลูกสูบยางแดงนะคะ เมื่อเราใช้แล้ว วิธีการทำความสะอาดของเราก็คือล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ บีบน้ำเข้าน้ำออกนะคะ แล้วก็ วิธีการนำไปนึ่งอะค่ะ ก็คือใช้เหมือนของ การการการต้มขวดนมอะค่ะ ก็คือต้ม สิบห้า นาที แล้วก็นำมาใช้หรือเป็นการนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นการอบ ยู วี ค่ะ วิธีการต้มก็จะทำให้ลูกสูบยางแดงค่ะระยะเวลาการใช้งานลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าสามารถทำได้ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องนึ่งหรือเครื่องอบอะค่ะ